สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะวันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของภาคเรียนที่ 2 ของเราแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในบทสุดท้ายเรื่องพ่วงเพี้ยงพสุธานะคะเรื่องนี้บทนี้ก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำราชาศัพท์นะคะคำราชาศัพท์คืออะไรคำราชาศัพท์เนี่ยเป็นคำที่ใช้เฉพาะใช้พูด เฉพาะสำหรับบุคคล ก็จะใช้พูดส่วนใหญ่ก็จะเฉพาะ พระเจ้าแผ่นดินหรือพระมหากษัตริย์เจ้านายชั้นสูง ต่อมาเนี่ยคำราชาศัพท์เนี่ยก็จะรวมพูดไปถึงพระภิกษุ พระภิกษุสงฆ์ข้าราชการ ระดับสูงๆแล้วก็สุภาพชนทั้งหลายก็คือคำที่ใช้ เป็นคำสุภาพนะคะที่ใช้กับบุคคลเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะแบบฝึกหัดสุดท้ายที่เราจะได้ลงมือทำ ก็จะเป็นนี่หน้าที่159นะคะแบบฝึกหัดหน้า159บอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำนะคะ นำคำศัพท์ที่กำหนดให้เติมในข้อที่มีความหมายตรงกับคำศัพท์นั้น นำคำศัพท์นี่มาเติม อันนี้เป็นความหมายนะคะอันบนเป็นคำศัพท์ให้นักเรียนนำคำศัพท์จากข้างบนมาเติมให้ตรงกับความหมายอย่างเช่นข้อ1มันมีคำศัพท์อะไรบ้างกบฏมุสลิมกำปั่นเบี้ยหวัดอารยธรรมสังขารอัจฉริยะเทศนาธรรมไถ่ถอนเอกราชมีคำศัพท์ทั้งหมด10คำนะคะ อย่างมาดูข้อ1ความหมายบอกว่าเงินที่ให้เป็นบำเหน็จความชอบ ในราชการประจำปีเงินที่ให้เขาเรียกว่าเงินอะไรคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นถ้าสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าเป็นอะไรคะเบี้ยหวัด นะคะเบี้ยหวัด ข้อ2หีบเหล็กสำหรับใส่เงินและของต่างๆหีบสำหรับใส่เงินหีบสมัยก่อนเขาจะเรียกว่า อะไรคะกำปั่น ประมาณนี้นะคะนักเรียนลองไปหาความหมาย เมื่อหาเสร็จแล้วครบทั้ง10คำนักเรียนต้องทำหน้านี้ให้เสร็จก่อนเปิดไปหน้าต่อไป ตรงนี้นะคะเขาให้เอาคำศัพท์จากข้อเมื่อสักครู่นี้ข้อ1เมื่อสักครู่นี้นะคะ มาเขียน เป็นคำอ่าน คำศัพท์ข้อที่1การเขียนคำอ่านครูบอกแล้วนะคะถ้าเขียนคำอ่านต้องเขียนให้ตรงกับมาตราตัวสะกดนะคะอย่างเช่นคำว่านี่คำศัพท์อย่างเช่นคำนี้ พอผ่านอยู่ในมาตราแม่กบนักเรียนก็ต้องเขียน คำอ่านคือคำศัพท์แบบนี้นะคะอย่างนี้เขาเรียกว่าตรงตามมาตราตัวสะกดบอใบไม้แม่กบอันนี้คือไม่ตรงตามนะคะรูปไม่ตรงอย่างดูอย่างข้อหนึ่งนะคะคำว่าคำที่ได้เรามาก็คือคำว่า เบี้ยหวัด นะคะคำที่ได้มาคือข้อหนึ่งคือคำว่าเบี้ยหวัดนักเรียนก็เอามาเขียนคำอ่าน เบี้ยหวัด ประมาณนี้นะคะ ต่อมามาดูข้อ3ข้างล่างนี้นำคำที่กำหนดให้เขียนเติมลงในช่องว่าง ของประโยคให้ถูกต้องเอาคำที่กำหนดให้ข้างบนนี้มาเขียนเติมให้ถูกต้องคำก็มีคำว่าดาราศาสตร์พระปาง ยุวกษัตริย์ กรุงรัตนโกสินทร์หลักทรัพย์รูปลูกบาทการุณประวัติศาสตร์นักปราชญ์ ภูพานราชนิเวศกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์นะคะมีคำศัพท์ทั้งหมดเอามาเขียนให้ตรงมาดูข้อ1ก่อน ข้อ1บอกว่าเป็นวิชาว่าด้วยดวงดาวบนฟากฟ้า คือวิชาอะไรคะ วิชาดวงดาวดวงดาว ดาราศาสตร์ดาราแปลว่าดวงดาว ดาราศาสตร์ นะคะอย่างนี้ที่เหลือนักเรียนไปเติมมานะคะ ต่อมามาดูหน้าต่อมาอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำราชาศัพท์แล้วค่ะอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำราชาศัพท์และ เขียนความหมายของคำราชาศัพท์ต่อไปนี้ความหมายนะคะ อย่างข้อหนึ่ง รัดพระองค์รัดพระองค์คือรัดตัวเรารัดตัวเราเขาเรียกว่าเป็นเครื่องใช้นะคะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ รัดพระองค์ก็คือ เข็มขัด เข็มขัดคือรัดพระองค์ถ้าคำราชาศัพท์นะคะ ต่อไปรองพระบาทรองพระบาทพระบาทแปลว่าเท้ารองก็คือ รองเท้า อันนี้เป็นสิ่งของเครื่องใช้นะคะต่อมาพระปัปผาสะโอ้เคยได้ยินไหมคะพระปัปผาสะพระปัปผาสะเนี่ยคืออวัยวะภายในร่างกายเราอยู่ภายในร่างกายเรา อยู่ข้างในนักเรียนอาจจะไม่เคยสังเกตนะคะพระปัปผาสะก็คือ ปอด นะคะ ประมาณนี้ที่เหลือนักเรียนลองไปหาดูนะคะ ค้นหาดูศึกษาดู ต่อมาเขียนคำที่กำหนดให้เป็นคำราชาศัพท์เขียนคำที่กำหนดให้เป็นคำราชาศัพท์คราวนี้เขาให้ คำสามัญมาให้นักเรียนเขียนเป็นคำราชาศัพท์อย่างเช่นข้อ1ให้ถ้าเป็นคำราชาศัพท์ให้เนี่ยถ้าเป็นคำราชาศัพท์ก็คืออะไรคะ หมายถึง คือพระราชทาน พระราชทานนะคะต่อไปกิน กินถ้าเป็นคำราชาศัพท์ก็คือ เสวย นะคะเสวย ที่เหลือนักเรียนลองไปหานะต่อมามาดูหน้าต่อมา ยังเหลืออีก2หน้านะคะหน้าต่อมาเขียนคำแทน เขียนคำแทนคำในวงเล็บให้เป็นประโยค ที่ถูกต้อง คำแทนคำนี้ข้อ1เขาให้คำว่ามอบคำแทน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มอบ ปริญญาบัตรแก่นิสิต มอบถ้าเป็นคำราชาศัพท์ก็คือ อะไรคะ มอบ ถ้าเป็นคำราชาศัพท์ก็คือ พระราชทาน มอบกับให้คล้ายๆกันนะคะพระราชทานนะคะ แต่มาดูข้อ2อีกข้อหนึ่ง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไป ต่างประเทศไปถ้าเป็นคำราชาศัพท์ ไปถ้าเป็นคำราชาศัพท์ก็คืออะไรคะไป ถ้าเป็นคำราชาศัพท์ก็คือ เสด็จ เสด็จแปลว่า ไปนะคะ อันนี้ประมาณนี้นะคะดูคำในวงเล็บแล้วก็มาเขียนเป็นคำราชาศัพท์ ต่อมาหน้าต่อมา โยงเส้น จับคู่คำที่มีความหมายใกล้เคียง โยงเส้นจับคู่คำที่มีความหมายใกล้เคียงกัน หรือคล้ายกันแล้วนำมาเขียนลงในช่องว่างแล้วนำมาเขียนข้างล่างนี้นะคะ ด้านล่างแล้วก็แต่งประโยคนะคะแล้วก็แต่งประโยคอย่างเนี่ยอย่างข้อหนึ่งตัวอย่างเขามีคำว่าราดกับราด ความหมายใกล้เคียงกันหรือคล้ายกันเอามาแล้วก็มาแต่งประโยคราดที่หนึ่งหมายถึงราดแกงราดที่สองหมายถึงปูพื้นราดปูราด เดี๋ยวเรามาดูกัน รอคู่กับอะไรคะ รอ คล้ายๆความหมายคล้ายกันก็คือรออะไรคะรอคอยนะคะนักเรียนก็เอาคำว่า รอกับคอย มาเขียนแล้วแต่งประโยคนะคะ หลีกหลีกกับอะไรคะ หลีก หลีกหนี หลีกหนี หลีกหมายถึง ออกห่าง เดินออกห่าง หนีก็คือไปเลย อะไรประมาณนี้ นักเรียนก็เอาคำมาเขียน หลีกกับหนี ประมาณนี้นะคะ ที่เหลือโยงเอา ประมาณนี้ มีแค่นี้นะคะ หน้า 100 แค่หน้า 163 ภาษาไทยก็จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเคลียร์งาน แล้วก็เตรียมเอางานมาส่งครูนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ